สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ คลิปนี้นะคะเซลล์พี่นกจะพามาตั้งค่าสัญญาณการขโมย PCX 160 แบบง่ายๆกันค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ
เวลาที่เราจะเซตสัญญาณการขโมยนะคะ พอสัญญาณไฟดับแบบนี้ เราทำการ กดปุ่มลงไป
กดปุ่ม ลงไปอีกหนึ่งครั้งครับ
นะคะนี่ ให้มันขึ้นสัญญาณ blue ring สีฟ้านะคะ แล้วก็เอียงคอมาด้านซ้ายให้สุดก่อน แล้วก็หมุนกุญแจไปตำแหน่งล็อกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวรีโมทนะคะ
กดล็อกกุญแจครับผม
กดล็อกกุญแจตัวล่าง
ตัวล่างครับค้างไว้ครับ
ค้างไว้ให้เป็นสีแดง
ครับแล้วด้านบน
แล้วก็กดปุ่มด้านบน
สัญญาณการขโมยครับผม
ให้สัญญาณการขโมยทำงานนะคะเป็นปุ่มสีเขียว
ครับผม
เขาจะมีสัญญาณ1ปิ๊บดังขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็อีก1ปิ๊บดังที่ตัวรถแบบนี้นะคะ
ครับ
และสังเกตง่ายๆว่าสัญญาณการขโมยปฏิบัติการหรือยังก็คือสังเกตตรงจุดตรงนี้เขาจะมีไฟสีแดงกระพริบอยู่นั่นเองค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะนายช่างนะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้แบบง่ายๆเนาะแล้วก็สามารถเซตได้ด้วยตัวเองเลย เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ